GM ดียังไงนั่นสิเป็น GM ดียังไง
ดีที่น่ารักครับเป็นเกมแล้วดี
ดีหน้ามึงไงเฮียเอ็มเฮียอะไรไม่ยอม อะไรทำไมต้องเรียกกันซุนโตะอะไรเนี่ยไอ้เฮียคิดบ้างอยู่ตั้งนานโอ้ยใครคุย
ใครเกมมี
ไม่ใครคุยกับกูเลยอ่ะไม่ก็ไม่ได้บัก
ก่อนที่จะดูคลิปก็ดูเว็บนี้ก่อนนะคะ เว็บนี้ก็คือเว็บ MVP Zone นะคะ เป็นเว็บที่มีตู้สุ่มตู้หมุนอะไรเยอะแยะมากมายเลย เอาดีเว็บนี้ วันนี้ก็จะพาทุกคนไปหมุนของรางวัลนะคะ ตอนแรกก็ต้องกดเข้าสู่ระบบก่อน พอเข้ามาหน้าตาของน้องจะเป็นแบบนี้นะคะ กดเข้าสู่ระบบด้วย Facebook ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เครดิตเรายังเป็นศูนย์อยู่นะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เติมเงินเข้าเว็บเนาะ เราจะเติมเงินโดยการคลิกเข้ามาคำว่าเติมเงินข้างบนตรงนี้นะคะ หลังจากที่คลิกเข้ามาก็จะมีช่องทางการเติมเงินมากมายเลยนะคะ ส่วนเรานะคะจะเติมเป็นเติมเงิน True Money Wallet นะคะ โอนเงินไปที่เบอร์นี้แล้วนำเลขอ้างอิงมากรอกตรงข้างล่างตรงนี้เลยจ้า เติมเงินเสร็จแล้วนะคะ ก็มาที่หน้าหลักของตัวเกมตัวเกมถุยตัวเว็บนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปที่เกมสุ่มของตรงนี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ แต่เราจะเล่นอันแรกนะคะ สุ่มของรางวัล Free Fire สุดพิเศษนะคะ ในการหมุน1ครั้งใช้แค่10เครดิตนะคะ เราจะมาลองหมุนดูว่ามันจะเกลือหรือว่ามันจะดีกัน หมุนครั้งที่1นะคะ ได้ปะวะ เฮ้ย เอา หมุนครั้งที่1ไม่ได้นะคะ โอ้ย จะหลอกปะวะเนี่ย มา หมุนครั้งที่2มา ได้ปะวะ อย่าบอกนะว่าไม่ได้เหมือนตะกี้อ่ะ เอ้ย แต่เว็บเขาไม่เกลือนะ นี่ไง บอกแล้วไม่เกลือ172 diamond 20 บาท ได้อยู่ได้อยู่ เราจะมาหมุนครั้งที่3กันนะคะทุกคน เผื่อแบบได้แบบ 3,000 กว่าเพชรอะไรเงี้ยคุ้มเลยนะเว้ย เอ้ย เฮ้ย สวยสวย นี่คือเว็บกำลังหยอกเรานะคะ คนรักกันก็ต้องหยอกกันแบบนี้ เฮ้ย จริงจัง 3,697 diamond ตะกี้กูพูดเล่นเฉยโอเค แป๊บนึง ขอรวมสติก่อน อะไรวะ ถ้าเราจะดูรางวัลนะคะ ให้เราคลิกมาตรงไหนวะ ตรงดูรางวัลทั้งหมดตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปปุ๊บก็จะมีเลข Garena ให้เรา แล้วก็จะเอาไปเติมใส่ ของ Garena เรียบร้อย แค่เนี้ย ง่ายจังวะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่อง DUKKY Channel นะคะ สวัสดีคนไทยเชื้อสายบรูทุกคนด้วยนะคะวันนี้เราจะมาแกล้งทีม ตอนแรกว่าจะเมินทีมนะ แต่ทีมมันน่าจะรู้ทันเว้ยเราก็เลยแบบ จะพูดถึงแบบ GM พูดถึง GM อาโตทั้งเกมเว้ย ตูน พี่อะไอทีมมันไม่ชอบ GM อาโตะใช่ป่ะ
เออ
เออแล้วทั้งเกม
บอกพี่ มาเล่นเหรอ
ใช่ใช่แล้วทั้งเกมเราสามคนอะต้องพูดถึงเรื่อง GM อาโตะแล้วก็ไม่ต้องพูดกับมันนะ
โอเคพี่ก๊อฟได้ยินปะ
พูดพูดถึง GM อาโตะอย่างเดียวเลยนะ
โอเคโอเค
โอเคเปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผนอัตโนมัติ <coughs> สี่สี่เหรอแรงใช่ไหม
ใช่จะ100ดาวแล้วอ่ะ
ไป
พี่ว่าผมรอปะ รอครับ แต่ไม่เท่าเกมอาโตะเนาะไม่เท่าอาโตะ
ไม่เอากลัวโทษที
เออเออจริงจริงจริง
นิสัยโคตรดีอ่ะ อ้าว
อืม เอาทีมหาย ตอนนี้ GM อาร์โตไลฟ์สดอยู่อะตูนได้ดูปะ
นั่นหนึ่งผมไปดูก่อน รูปไหม
เอาดูไม่ได้หรอก็แบบ GM บอกว่าเอาของนั่นของนี่มาขาย
แล้วหนึ่ง ARTTO
ARTTO อาร์โต
ใช่เขา stream เนี่ย stream อยู่แป๊บนึงแป๊บนึง
อาร์โตที่เขาน่ารักน่ารักนะ
เป็น GM ดียังไงนั่นสิเป็น GM ดียังไงอะ
ดีที่น่ารักครับไปเกมแล้วดี
ดีหน้ามึงไงเฮียเป็น GM ดียังไง
อะไรพี่
ตูนว่าเสียง GM อาร์โตเป็นไง
อะไรพี่ น่ารักเอาเลยแล้วน่ารัก
ชอบ GM อาร์โตปะเนี่ย
เก็ชอบ
เฮียลองน่ารัก
<laughs>
น่ารักเลยใช่ไหมพี่ก๊อฟ
เกินไป
ใช่ลงเลย
ใช่
เกินไปเฮีย
ทีมเอาตาไหนดู GM น่ารักจะตายเนาะตูนเนาะ
จริงพี่ต้องถามพี่ก๊อฟด้วยพี่ก๊อฟเขาชอบ
เนาะ เออ เอาของให้ก็ไม่เห็นจะเกลือเลยเออก่อนจะสุ่มต้องบอกว่ารักเจมนะแบบเนี้ยมันเอา
มี
เป็นไร
เอาละ
เดี๋ยวมานะไปเปลี่ยนชุดก่อนแป๊บนึง ใช่ไม่ต้องพูดกับมันเลยไม่ต้องเรียกชื่อมันไม่ต้องอะไรเลย ก็เรียกแค่ก๊อฟก๊อฟมันก็พี่กี้พี่กี้ผมโดนยิงแบบนี้ก็ได้แบบเนี้ยไม่ต้องเรียกชื่อทีม
เฮ้ยตูนตัวนี้ตึงว่ะน้องชาย น้องชายเราควรทำไงมันดีวะไอหัวซีซั่นหนึ่งเนี่ย
อ๋อ
ปีบังยุงตั้งมา
แล้วพี่เคยเล่นกับอาโตะปะ
แต่มันอัด
เออพี่ได้เล่นแต่เดียวพี่อยากเล่นดีเดียว
อั้นใจ ไม่เล่นกับเขาทำไมเขา stream
ตอนนั้นได้เล่นกับเขาตาเดียวเพราะว่า FC บอกว่าพี่อาร์โตเล่นกับพี่ลักกี้หน่อยค่ะเขาก็เลยแบบปิด stream แล้วก็ส่งเลขห้องมาให้พี่ตรงคอมเมนต์ ในหน้าเฟซ
แต่เขาน่ารักจริงนะเว้ยไม่ใช่อาโตะนะมาถึงผมนี่แหละ
ไอ้เหี้ย
ตุนโต เนาะเลยเปลี่ยนชื่อเลยพี่ก๊อฟโตะ
ก๊อปโต
ฮัลโหลครับตานี้ตึงมาว่าเพื่อน
เล่นตาเดียวก็ไปแล้วนะไปหาชาร์จแบต
แบตจะหมดเหรอ ไม่บักเปล่าวะ ไม่บักเปล่าวะเนี่ย โอ้เกมเหี้ยอะไรไม่ชอบ
แต่ก็มีปืนช้าจังผมยังไม่มีเลยนะ
เอ้า ไม่กูช็อตปะวะ
กูเขา
โลโลรีไมค์มาแล้วได้ยินยัง รีเลยเหรอ
ได้ยิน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 ทุกคนตอนนี้ได้ยินทุกคน
อ่ะ เมื่อกี้ได้ยินปะไปเพิ่งไปรีไมค์มา
คุณโตะมีไอ้วอให้พี่สักลูกไหมครับ
ไม่มีเลยพี่
ครับ
อะไรทำไมต้องเรียกกันตุนโตอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs> ก๊อปโตก๊อปโตกับน้องตูนโต
มีเก็บเสียงยัง ตอนนี้ตูนโตเก็บเสียงไม่ใช้ครับ
เออเดี๋ยว
ตุนโตว่ะไอ้เหี้ยตุนโตซะ
เราจะตั้งชื่อว่าอะไรพี่
<coughs> กี้โต
เฮ้ยเฮ้ยที่
คิดเหมือนผม
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
มีตัว
เออมีตัวดิ
นี่ไงไม่เคยมีสนใจกูไอ้เหี้ย เออ เจริญละตาหน้ากูไอ้ตายพ่องตายสัตว์ เออเจริญเลยปะ
เออมันตามมาแล้วไปเร็ว
โอ้ยเหี้ยเล่นกันสี่คนกูตายคนเดียว ไม่มีใครรักกูเลย
วิ่ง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 ตูนโตวิ่งตูนโตกับก๊อปโตต้องวิ่งกันแหละ นี่ไงเจอละเจอละ
เอาวะ
สองตัว
ต้องสองตัว
อุ้ยสองตัวสองตัวเอา เฮ้ยไม่เอา เออน้องตูนทำใจไว้พี่ก็เลย
ต้องปั๊มยาก่อนเหรอพี่ จ๊อบแม่พี่จ๊อบเนี่ย
ครับผม สร้างมัน ตัวโตะได้แล้วนะ
ไอ้ตูนรัด
โหลดพี่กีโต้ มีกระสุนแดงปะ
ไม่พี่ทิ้งไว้ตรงนู้นน่ะนู่น บ้านหลังนู้น พี่ไม่อยากใช้ปืนนี้ว่ะมันเป็นแถบๆไงไม่รู้มันเหมือนมันบั๊กอะมันเป็นเส้นๆน่ะ
ปืนอะไรพี่
นี่ M อะไรวะ M14 อ่ะ
M14
นี่มันเวลาวิ่งอะมันเป็นเส้นๆเป็นเส้นสีเหลืองยาวๆรอบตัวเลย
อ๋อ
อุ้ยเฮียก่อนระเบิดตัวเอง
ว่าใช้ MP5 เปล่า
น่าจะบักเลยพี่
ใช่พี่ว่าน่าจะบั๊กแหละ
ปิดบังอยู่ตั้งนานโอ้ยใครคุย
เอา แข่งไข่เกมมี
ไม่ใครคุยกับกูเลยอ่ะไม่ก็ไม่ได้บัก
พี่ถ้าเกมมีปัญหาแจ้งที่ใคร
วันวาย
แจ้งทางนั่นไงเพจเขามีอยู่ฝ่ายบริการลูกค้าเออ
โอ้ถ้ามันทำงานดีไม่โดนแบนหรอกไอ้ควาย
จะไม่แจ้ง
อุ้ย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  อุ้ยเยอะ พีกายละ พร้อมตายละไอ้เหี้ย อย่าเปิดนะ ขอร้อง
โอ้แต่ลืมบอกกันว่าไม่รัก
กดไลค์ให้น้องตูนโตะก่อน
สู้ๆนะครับตูนโตะ
เออ
เฮียกูท้อเลยเขาบอกเขาทำงานดีเฮียไอดีเก่ามึงจะโดนแบนไหมล่ะซันโปมึงอะ กูสมเพชว่ะ โปไม่เล่นเฮียโดนแบนเฉยเลยทีงั้นบอกเขาไม่ดีเฮียทีนี้บอกเขาดีกูละเงิน
พี่และก๊อฟเชื่อมั่นในตูนเว้ยว่าตูนนะสามารถทำให้แต้มบวกได้ มียาปะน่ะ
มีตั้ง11กล่องพี่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ก่อนเล่นมาผมดู stream มาโต้มาแล้วผมไม่ตายง่ายๆหรอก
กำลังใจเต็มร้อย
ก็บอกมาตั้งหลายรอบผมก็ลองทุกรอบ
กำลังใจ
กำลังใจเต็มร้อย
คือแบบผมจะตายปุ๊บเนี่ยผมนึกถึงหน้าเขาเลือดผมเด้งมาเลยไม่รู้เกี่ยวเปล่า อันนี้ผมไม่ได้โกหกนะ
กระเป๋าซีซั่น1อยากได้ชิบหายเลยแต่ไม่ได้
พี่ก็บอกเขาให้เอากลับมาขายดิเออ
มันเป็นของแรมันฝ่าฝืนกฎไม่ได้ตูนเจียมเป็นคนซื่อสัตย์
มาก่อน อ๋อคนที่สัตว์คนน่ารักนี่นะ
อ่ะ
คนดี ดีที่หูดิอ่ะ
อยู่ตัว
โอ้ยถ้าไปเลื่อนไปดูคนอื่นได้กูเลื่อนไปนานแล้วไอ้เวนแอคขับพ่อ
ยี่ห้ามนมบูดเลยเหี้ย
27คนแล้วเว้ยแกจะหมดละ
มีสองคนก็หมดละ
เออ
รีบๆจบกูจะได้ทำงานของกูที จบไปได้ละ
ตูนโตะไหวอยู่แล้ว
ไหวดิพี่
เจอตายห่าไอ้เหี้ยวิ่งอย่างเงี้ย
เห็นเหี้ยแล้วน่ะว้ายหลังมาก
นี่ไงไอ้ควายไม่เชื่อกูไงส่งพี่ไอ้เหี้ย บอกแล้วไอ้เหี้ยวิ่งจะตายห่าอย่างเดียวอ่ะ แม่งไม่สมปากวะเป็นไงอ่ะลบ
ทีมอยู่ไหนวะ ไอ้ฉันออกไปแล้วเหรอทีม
ไปบอกเขามาแบกไหม
ทีมพูดเอาเพราะในดีคนเอาไอ้เหี้ย
เหี้ย
ชิบหายแล้ว
เหี้ย
ง้อง้อไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยต้องง้ออะ
เลยนะ เอาแล้ว
อะไรวะเนี่ย ไอ้ทีม ไอ้ทีมมันอยู่ในฟรีสไตล์
เหี้ยเขากดไปเอาให้
ไอ้ทีมมันอยู่ในฟรีสไตล์แล้ว ไอ้เหี้ยขำว่าไอ้เหี้ยพี่ไปง้อมันก่อนนะ
ทีนี้ ตาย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 
เออไปแล้วไปแล้ว